ไหนฮะ สตรีม หน้าสตรีมเลยของคุณคลิกเริ่มต้นใช้งานสร้างสตรีมสดหัวได้คลิก อาจไม่มีการบันทึกไว้ ตัวสตรีมที่เก็บถาวรของคุณ ในเมนูแบบเลื่อนลง กิจกรรมสิ้นสุดแล้วเครื่องมือจัดการวิดีโอสตรีมแบบสดได้ เมื่อแบบ นี่นี่อืม มีดูอยู่ฮะ สตรีมเลยฮะ ผมจะอ่านให้ฟังเมื่อคุณสตรีมระบบจะสร้างที่เก็บถาวรสาธารณะแบบเดียวสูงสุด สิบสอง ชั่วโมง คุณสามารถทำเครื่องหมายทำให้การเก็บถาวรเป็นส่วนตัว เมื่อเสร็จสมบูรณ์แถบตัวเลือกการสตรีมนะ ใครดูอยู่กดไลค์กดแชร์นะฮะ วันนี้นะผมจะให้เห็นหน้าครั้งเดียวฮะ ขอเปิด เห็นหน้าผมได้ครั้งเดียวฮะ ว่าไงฮะเนี่ยหน้าผมปิดแล้ว นะฮะ เออนะสตรีมสดแล้ว นะฮะ นี่นะฮะ ผ่าน ผมยังมีสองวิดีโอฮะสตรีมเกมครับ ตามหน้าผู้ นี้ อาจจะไม่อย่างตามฮะ กดนะ กดเลื่อนออกฮะ อุปกรณ์เคลื่อนที่เริ่มต้นใช้งาน YouTube Gaming ก็เข้าไปฮะ ก็อ่านนะ YouTube Gaming ทำให้คุณค้นหาและดูเนื้อหาเกี่ยวกับเกมได้อย่างง่ายดายจาก YouTube บนอุปกรณ์เคลื่อนที่และคอมพิวเตอร์ของคุณ เพิ่มเกมใน การเริ่มต้นให้เพิ่มเกมที่เพิ่มโค้ดเกม คุณจะสามารถติดตามวิดีโอใหม่ทาง และสตรีมแบบสดสำหรับเกมดังกล่าว นะ ก็ขอให้มีคนมาดูหน่อยสิครับ ผมขอร้อง อ่ะ ปิดสตรีมเลยไหมนะนะฮะ ฟีดนะคอเลจ มันอ่านกันคุณคอมพิวเตอร์คุณสามารถเข้าถึงฟีดของ คุณได้ทุกเมื่อโดยการคลิกที่ไอคอน YouTube Gaming ที่ด้านบนของหน้าใดก็ได้ นะฮะ อันนี้เขียนไว้จากหน้าเกมหรือหน้าช่องแตะ X ที่ด้านบนซ้ายเพื่อกลับไปที่หน้าแรกของคุณ ในระหว่างไปที่ คุณดูวิดีโอปัดลงเพื่อย่อและ กลับไปที่หน้าแรกของคุณนะนะครับ ขอหานี่ก่อนนะ ปรับแต่งช่องฮะ เริ่มต้นใช้งาน YouTube Gaming เก็บ สตรีมถ่ายทอดสดถาวร ก็มาอ่านดูนะ ทำให้ทุก คุณค้นหาและดูเนื้อหาเกี่ยวกับ เกมได้อย่างง่ายดายจาก YouTube บนอุปกรณ์เคลื่อนที่คอมพิวเตอร์ของคุณในการเริ่มใช้แถบค้นหาค้นหาเพิ่ม นะฮะช่วยกันหน่อยนะ มาดูผมหน่อยนะ เดี๋ยวอันนี้ เมื่อคุณสตรีมระบบจะสร้างที่เก็บถาวรสาธารณะแบบเดียวได้ ได้สูง นะฮะอะไร ก็ขอคลิปเพียงเท่านี้